ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าตอนนี้ผมนั่งถ่ายคลิปอยู่ที่สนามยิงปืนนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ สมาชิกค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่พูดไปเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียงปืนดังแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าเสียงปืนมันดังจริงๆนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะกลบเสียงพูดนะฮะถึงแม้ว่าจะมีไมค์มาช่วยตัดเสียงได้บางส่วนมันก็ไม่ได้ตัดได้ทั้งหมดนะฮะก็ต้องขออภัย ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหงุดหงิด เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเอ๊ะใครมาเคาะอะไรไม่ใช่นะครับ อยู่สนามยิงปืนฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนพกที่ต้องบอกว่าเป็นปืนพกในตำนานเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วมันก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นต้นตระกูลของปืน 9 มม ลูกดกที่เราเห็นกันอยู่ในยุคสมัยใหม่นี้นะครับ ปืนที่นำมารีวิวในคลิปนี้ก็จะเป็น Browning Hi-Power นะฮะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ Browning Hi-Power หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่า Browning P35 หรือ Browning M35 หรือ HP35 ก็ได้นะครับ เพราะว่าเลข 35 เนี่ยมันมาจากเลขที่รับปืนรุ่นนี้เข้าประจำการในกองทัพเบลเยียมนะครับ เมื่อปี 1935 เขาก็จะเอาเลขปีมาตั้งเป็นชื่อรุ่นปืนนะครับ เป็นรหัสทางการทหารประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งปืนกระบอกนี้สภาพเนี่ย มันอาจจะไม่สวยงามนะฮะ เพราะว่าอายุอานามกระบอกเนี่ยเกิน 60 ปีครับ มันก็เก่าตามอายุตามกาลเวลานะครับ แต่เก่าในที่นี้ผมต้องบอกว่า มันคลาสสิกนะ เพราะว่ามันเดิมทุกจุดเลย ผิวเดิมนะฮะ ประกับด้ามทุกอย่างหมด ไม่มีการรีวิวไม่มีการทำใหม่เลยนะครับ ปืนกระบอกนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากคุณแชมป์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ขับรถมาประมาณชั่วโมงมาจากกรุงเทพเพื่อเอาปืนมาให้ถ่ายทำถ่ายรีวิวที่สนามนะฮะ คุณแชมป์แจ้งว่าปืนกระบอกนี้ได้รับมรดกตกทอดมาจากคุณตา ซึ่งคุณตาของคุณแชมป์เนี่ยเป็นอดีตนายทหารนะฮะเป็นทหารอากาศครับ เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้ก็จะเป็นปืนสวัสดิการของทหารอากาศเมื่อ 60 ปีที่แล้วนะฮะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณตาของคุณแชมป์นะครับ คุณตาของคุณแชมป์เนี่ยก็คือเรืออากาศตรีประทีปประเสริฐศักดิ์นะครับ ยศในขณะนั้นนะฮะตอนที่ซื้อปืนเมื่อปี 2503 แต่ยศสุดท้ายทางทหารก่อนเกษียณอายุราชการก็คือเรืออากาศเอกประทีปประเสริฐศักดิ์นะครับ อันนี้เป็นหนังสือสัญญาซื้อขายครับปืน Browning High Power กระบอกเนี่ยฮะ ระบุไว้ชัดเจนนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ.
2503 แล้วก็ระบุชื่อว่าขายให้ใครนะฮะแล้วก็ระบุราคามาด้วยครับ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ราคา อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยฮะ 1,000 บาทเมื่อ 60 ปีที่แล้วครับแล้วที่สำคัญคือผ่อนจ่ายได้ด้วยนะฮะ6งวดงวดละ100กว่าบาทนะครับ ก็เป็นปืนสวัสดิการทหารอากาศ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นปืนทหารแท้ๆ ไม่ใช่ปืนที่ผลิตขายให้กับพลเรือนเป็นการทั่วไปนะฮะไม่ใช่ปืนพาณิชย์ครับก็ต้องบอกว่าเป็นปืนที่มีคุณค่านะครับทั้งในแง่ประวัติศาสตร์แล้วก็คุณค่าในด้านจิตใจนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของปืนผมอยากจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของมันก่อนสักเล็กน้อยนะฮะ ปืน Browning Hi-Power เนี่ยคนออกแบบก็คือ อัจฉริยะนักประดิษฐ์ปืนนะฮะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยกย่องให้เป็นบิดาของวงการปืนของโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือจอห์นโมเสสบราวนิงนะฮะ เขาเริ่มออกแบบปืนรุ่นนี้ในปี 1914 แต่ว่าใช้ระยะเวลายาวนานมากกว่าที่จะออกแบบเสร็จนะครับออกแบบเสร็จในปี 1934 นะฮะแล้วบราวนิงก็ยังออกแบบไม่เสร็จด้วยตายก่อนนะฮะจอห์นโมเสสบราวนิงตายในปี 1926 นะฮะเท่าที่ไปศึกษาในบันทึกของฝรั่งหลายๆคนเขาก็บอกว่าบราวนิงเนี่ยหัวใจวายตายคาโต๊ะทำงานที่กำลังร่างแบบเขียนแบบพิมพ์เขียวปืนก็รุ่นนี้แหละครับพอจอห์นบราวนิงตายปุ๊บมันก็มีวิศวกรที่ชื่อดิวดอนเน่เซอีฟซึ่งเป็นผู้ช่วยของจอห์นบราวนิงในสมัยนั้นแหละหยิบพิมพ์เขียวเนี่ยไปออกแบบต่อจนมันเสร็จในปี 1934 แล้วก็เริ่มผลิตจริงเพื่อป้อนให้กับกองทัพเบลเยียมในปี 1935 นะครับผลิตครั้งแรกปี 1935 แล้วก็ผลิตขายเรื่อยมานะครับขายให้กับกองทัพประเทศต่างๆแล้วก็ขายให้กับ พลเรือนเป็นปืนพาณิชย์ด้วยนะฮะ แล้วก็มาเลิกผลิตในปี 2017 ที่ผ่านมานี้เองนะฮะเมื่อ 3 ปีที่แล้วก็อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วในตอนต้นนะครับว่าปืน Browning Hi-Power เนี่ยมันเป็นต้นตระกูลของปืน9ลูกดกเพราะว่าในยุคสมัยที่เขาออกแบบปืนรุ่นนี้ปืนยี่ห้อต่างๆมันจุกระสุนได้แค่8นัด10นัดแค่นั้นเองอย่างมากนะฮะแต่ว่า Browning Hi-Power เนี่ย เขาใช้แมกกาซีนแบบแมกกาซีนเหลี่ยงเหลื่อม2แถวมันจะบรรจุกระสุนได้มากขึ้น จาก 8 นัด 10 นัดเดิมก็เป็น 13 นัดนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะฮะเยอะที่สุดเลยในยุคนั้นนะครับเป็นปืนที่จุกระสุนได้มากสุดเลยเพราะฉะนั้นมันก็เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรในยุคนั้น แล้วพูดถึงกลไกประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เป็นปืนมาตรฐานระดับกองทัพเลยนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ทีแรกที่จอห์นโมเสสบราวนิงออกแบบเนี่ยก็คือเพื่อที่จะป้อนให้กับกองทัพฝรั่งเศสเพราะว่าสมัยนั้นกองทัพฝรั่งเศสเขาต้องการปืนพกรุ่นใหม่ที่เป็น9มม.แล้วก็มีเงื่อนไขก็คือจุกระสุนได้ไม่น้อยกว่า10นัดนะครับแล้วก็มีน้ำหนักปืนไม่เกิน1กิโลกรัมแต่ในภายหลังกองทัพประเทศเบลเยียมซึ่งเป็นประเทศแม่ที่ผลิตปืน ก็รับเข้าประจำการแทนนะฮะ แล้วในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็คือปี 1939 จนถึงปี 1945 เนี่ย มันก็ถูกนำไปใช้งานในราชการสงครามหลายประเทศนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นปืนรุ่นเดียวที่ถูกนำไปใช้ในกองทัพของทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งฝ่ายอักษะทั้งฝ่ายสัมพันธมิตรนะฮะ เพราะว่าในช่วงสงครามเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่เยอรมันบุกยึดเบลเยียมนะฮะ แล้วเยอรมันก็ไปยึดโรงงานไปปิดโรงงาน FN แล้วก็ส่งวิศวกรที่มาจากเยอรมันเนี่ยเอาไปคุมโรงงาน FN ให้ผลิตปืน Browning High Power เนี่ยป้อนให้กับกองทัพเยอรมันด้วยนะฮะนับจำนวนผลิตที่ป้อนให้กับกองทัพเยอรมันเนี่ยประมาณ 300,000 กว่ากระบอกนะครับแล้วยังมีส่วนหนึ่งที่เอาไปผลิตที่ประเทศแคนาดาด้วยนะครับแล้วก็ป้อนให้กับกองทัพเครือจักรภพอังกฤษ สรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอักษะหรือฝ่ายสัมพันธมิตรก็มีปืน Browning High Power ใช้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับพูดถึงจำนวนการผลิตนะฮะ นับตั้งแต่แรกเริ่มการผลิตในปี 1935 จนถึงหยุดผลิตไปในปี 2017 เนี่ย นับได้อยู่ที่ประมาณ 1,500,000 กระบอกนะครับเยอะมากนะฮะ 1,500,000 กระบอกนี่คือรวมทั้งปืนทหารแล้วก็ปืนพาณิชย์ที่ผลิตขายเป็นการทั่วไปให้กับประชาชนพลเรือนทั่วไปนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ได้รับความนิยมสูงมากนะฮะอย่างเช่นในประเทศไทยเองนอกจากจะเข้ามาเป็นสวัสดิการทหารอากาศเมื่อ 60 ปีที่แล้วก็ยังมีร้านปืนออเดอร์เข้ามาขายให้ประชาชนเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็จะมีไล่ไปตั้งแต่ Mark 1 2 3 เลยนะฮะตอนแรกที่ออกมาตัวแรกอย่างกระบอกเนี่ยเป็น Mark 1 นะครับ แล้วก็ในช่วงยุคปลายปี 70 เนี่ยก็ปรับปรุงเอาไอ้เจ้าตัว Mark 1 เนี่ยไปปรับปรุงนะฮะออกมาเป็น Mark 2 แล้วก็ปรับอีกครั้งหนึ่งเป็น Mark 2 ในปี 1988 นะฮะไอ้ตัว Mark 3 เนี่ย เขาจะเพิ่มคันเซฟห้ามไกด้านขวามือเข้าไปด้วยนะฮะปกติเนี่ยมันมีแค่ด้านซ้ายนะ Mark 1 มีด้านซ้ายMark 2 เนี่ยรู้สึกว่าจะมีคันเซฟซ้ายขวาแล้วนะครับแต่ว่า Mark 3 เนี่ยเพิ่มไปอีกจุดหนึ่งก็คือไอ้ตัวล็อกเข็มแทงชนวนที่อยู่ด้านในนะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะบางร้านยังมีนะครับ Mark 2 Mark 3 ยังมีอยู่แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะฮะเท่าที่ทราบมีตั้งแต่แสนกว่าจนถึง 200,000 กว่านะฮะราคาสูงจริงๆบางครั้งคนที่จะไปซื้อปืนมาใช้งานซึ่งเป็นปืนลักษณะเนี้ยแบบเนี้ยรูปทรงแบบเนี้ยคนก็จะตัดสินใจมองไปที่ CZ ซะมากกว่าเพราะว่าราคามันถูกกว่ากันเยอะมากแล้วมันก็ใช้งานได้เหมือนกันเผลอๆอาจจะใช้งานได้ดีกว่าด้วยก็มีนะฮะ แต่ว่าคนที่ชอบจริงๆเนี่ยเขาก็ซื้อนะฮะ 200,000 กว่าเขาก็ซื้อเพราะว่าเขาได้ศักดิ์ศรีของความเป็น original ของปืน9ลูกดกนะฮะเป็นต้นแบบมันมีศักดิ์ศรีตรงนี้ค้ำคออยู่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจนั่นแหละแล้วมันก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของจอห์นโมเสสบราวนิงก่อนที่เขาจะลาจากโลกนี้ไปนะฮะ ปืน Browning Hi-Power เนี่ยชื่อมันเป็น Browning แต่ว่าโรงงานที่ผลิตจริงๆเนี่ยโรงงาน FN นะครับบริษัท FN อยู่ที่เมืองเฮอร์ซอเบลเยียมนะฮะ คือโรงงานเนี้ยกับจอห์นโมเสสบราวนิงเขาทำงานด้วยกันเขาเกื้อกูลกันทางธุรกิจนะฮะจอห์นโมเสสบราวนิง คิดค้นผลิตปืนให้บริษัทผลิตขายบริษัทเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นเกียรติให้กับผู้คิดค้นนั่นก็คือจอห์นโมเสสบราวนิงก็เอาชื่อบราวนิงมาตั้งเป็นชื่อปืนนะครับ ในส่วนของชื่อรุ่นปืนที่ชื่อ High Power เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือ High ก็สูงใช่ไหมฮะ Power ก็คือพลังปืนที่มีพลังสูง <laughs> จริงๆแล้วมันก็ความแรงของปืนอานุภาพมันเนี่ยมันก็คือกระสุน 9 มม. พาราเบลลัม 9 มม. ลูเกอร์ธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่คำว่า High Power เนี่ยมันเอามาจากวงรอบกระสุนที่มันเยอะนะครับมันตั้ง 13 นัด อำนาจการยิงมันหลายนัดมันเยอะก็เลยตั้งชื่อเป็น High Power อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อรุ่นนะครับมาจากวงรอบกระสุนที่มันเยอะที่สุดในยุคนั้น สำหรับปืน Browning Hi-Power เนี่ยก็เป็นปืนพกสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัตินะครับปืน semi-auto ใช้กระสุนขนาด 9 มม. ลูเกอร์หรือ 9 พลานะครับแต่ว่าในภายหลังก็มีการออกกระสุน.40 สมิธออกมาด้วยนะฮะแต่ว่าแรกเริ่มเดิมที original จริงๆก็คือใช้ 9 พลาปืนรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจอห์นโมเสสบราวนิงเนี่ยใช้เวลาออกแบบนานมากคือที่มันใช้เวลานานเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้จอห์นโมเสสบราวนิงออกแบบปืนโค้โมเดล 1911 ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เขาก็ขายลิขสิทธิ์แบบขายขาดให้บริษัทโคจอห์นโมเสสบราวนิงก็เลยต้องคิดค้นระบบขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับมันก็เลยต้องใช้ระยะเวลานานแต่ในภายหลังเมื่อลิขสิทธิ์ของปืนโค้ 1911 หมดอายุไปในปี 1928 เนี่ยวิศวกรปืนที่ชื่อดิวดอนเน่เซอีฟที่เอา Browning High Power ไปทำต่อเนี่ยเขาก็เลยไปเอาจุดเด่นของปืนโค้ 1911 มาใส่นะครับเอามาใส่รวมกันออกมาจนมันเป็น Browning High Power อย่างที่เห็นนี้นะครับส่วนหนึ่งก็เอามาจากโค้ 1911 ด้วยนะฮะ ปืน Browning High Power เนี่ยลำกล้องมันอยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับลำกล้องยาว 4.7 นิ้ว ความยาวของปืนโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19.7 เซนติเมตร แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 12.8 เซนความหนาของตัวปืนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.6 เซนนะฮะน้ำหนักปืนเปล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 900 กรัมนะฮะ9ขีดไม่ถึงกิโล แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน 13 นัดก็จะหนักอยู่ที่โลนิดๆนะครับประมาณ 1,060 กรัม ก็ตรงกับวัตถุประสงค์ตรงกับสเปคที่กองทัพฝรั่งเศสเขากำหนดมาในตอนต้นนะฮะ ปืนกระบอกนี้มาทั้งกล่องเลยนะครับกล่องเดิมๆเมื่อ 60 กว่าปีที่แล้วยังอยู่นะฮะ เนี่ยครับเป็นกล่องกระดาษปั๊มตัวนูนจากโรงงาน FN ที่ประเทศเบลเยียมนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีแมกกาซีนสำรองนะฮะแม็ก2ตัวอยู่ครบเลยแล้วก็มีชุดทำความสะอาดนะฮะ แล้วก็มีเอกสารของกองทัพอากาศ เมื่อปี เนี่ยผมให้ดูนะฮะ4 พฤษภาคมปี 98 ครับ ปืนกระบอกเนี้ยถูกขายมาในปี 2503 เนี่ยครับตามหนังสือสัญญาพ.ศ. 2503 แต่ปืนเข้ามาจริงๆเนี่ยปี 2498 นะครับเนี่ยฮะ นานมากนะครับกว่า 60 ปีครับกระบอกนี้ แมกกาซีนปืนรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าบรรจุกระสุนได้ 13 นัดนะครับเป็นแมกกาซีนแบบ 2 แถวนะฮะ ก็ถือว่าเป็น 9 มม.ลูกดกรุ่นแรกเลยปืนรุ่นนี้มันเป็นระบบ safe mag นะครับ ถ้าไม่มีแมกกาซีนเนี่ยมันก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้นกไม่สับนะครับ การที่ปืนกระบอกนี้ถูกออกแบบมาให้มัน safe mag เนี่ยมันก็เลยทำให้ไกปืนค่อนข้างแข็งนะครับเพราะว่ามันมีส่วนช่วยในการตัดสะพานไกนะฮะ ระบบชุดลั่นไกของ Browning Hi-Power เนี่ยถ้าเกิดถอดแยกชิ้นส่วนออกมาเนี่ยมีชิ้นส่วนเยอะมากประมาณ16ชิ้นได้นะฮะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นปืนที่มีระบบลั่นไกที่ต้องบอกว่าซับซ้อนจริงๆแล้วไกปืนรุ่นนี้นักเลงปืนสมัยก่อนเขาจะเรียกกันว่าไกครกนะครับนึกถึงครกหินสมัยก่อนหนักๆนะฮะเพราะว่าไกมันหนักอย่างกับครกหินเลยนะฮะไกแข็งมากครับแข็งจริงๆตัวไกปืนเนี่ยมันเป็นไกแบบ single action ล้วนทุกนัดเลยนะครับ ถ้าไม่ง้างนกเหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะ ใส่แม็กก่อนเพราะมัน safe mag แต่ใส่ไปก็เหนี่ยวไม่ได้อยู่ดีนะฮะเนี่ยครับ ให้ดูรายละเอียดบนตัวปืนนะครับที่ด้านซ้ายมือของสไลด์นะฮะ เขาจะเขียนตัวหนังสือไว้นะฮะแกะมาจากโรงงานบอกชื่อยี่ห้อ Fabrique National de Armes de อะไรไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> แล้วก็บอกที่ตั้งโรงงานอยู่ที่เฮอร์ซอลประเทศเบลเยียมปืนกระบอกนี้ผลิตจากโรงงาน FN ที่เบลเยียมนะครับดูที่ด้านขวาของสไลด์นะฮะ ที่โคนลำกล้องเนี่ยฮะตัวที่มีมงกุฎครอบกลมๆรูปไข่เนี่ยวงรีเนี่ย อันเนี้ยเป็นตาสัญลักษณ์ของโรงงาน FN ที่เบลเยียมนะครับ ถ้าเกิดผลิตจากที่อื่นจะไม่มีตอก proof mark ตัวนี้นะฮะที่เป็นมงกุฎรูปไข่เนี่ยจะไม่มีนะฮะ แล้วก็บอกขนาดกระสุนนะครับ9 มม Parabellum ตัว P ส่วนเลขปืนเนี่ยมันจะตอก3จุดก็คือบนสไลด์แล้วก็ ที่เฟรมปืนแล้วก็ด้านในในลำกล้องนะครับ ในส่วนของประกับด้ามปืนเนี่ยก็เป็นประกับด้ามไม้นะฮะ เป็นไม้ที่ออกมาจากโรงงานเดิมๆเลยนะฮะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับตามอายุ 60 กว่าปี ที่เฟรมปืนด้านซ้ายมือนะฮะจะมีคัน safe ห้ามไกนะครับซึ่งคัน safe นี้เขาก็เอามาจากปืนโค้1911นั่นแหละมันจะเป็นการล็อกสไลด์ไปในตัวด้วยแล้วก็เป็นการ safe ไกด้วยนะครับจะเข้า safe ได้ก็ต่อเมื่อนกอยู่ในตำแหน่ง cock หรือง้างอยู่แบบนี้นะฮะถึงจะดันเข้าได้นะครับ ในขณะที่เข้า safe ก็จะดึงสไลด์ไม่ได้เหมือนปืนโค้1911เลยนะฮะแล้วก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้เช่นกันนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคันค้างสไลด์คันปลดสไลด์นะครับแล้วก็เป็นคันล็อกเวลาถอดประกอบปืนด้วยนะฮะเวลาค้างสไลด์ก็ดึงมา เนี่ยฮะอย่างแมกกาซีนเปล่ามันก็จะค้างให้นะฮะ ที่ปลายสไลด์ปืนสังเกตดูนะครับว่าเขาออกแบบให้มันแบนเรียบแบบนี้นะครับจุดประสงค์ก็เพื่อให้มันเสียบใส่ซองพกได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของเรียวเล็กลงนะฮะเวลาเสียบใส่ซองชักเข้าชักออกมันก็จะง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อลดน้ำหนักด้วยแล้วตรงนี้มันก็เป็นต้นแบบของปืน CZ75 ในยุคแรกๆด้วยนะถ้าสังเกตไปสไลด์ CZ75 ก็ทำเหมือนรุ่นนี้เลยก๊อปกันไปเลยนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นศูนย์ตายแบบเดียวกับปืนโค้1911นะครับศูนย์หน้าเนี่ยเหมือนกันเลยเล็กมากนะฮะตัวนี้มันเป็นตัวของทหารรุ่นทหาร มันจะมีรุ่นทหารอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นศูนย์สะพานที่ว่ามันสามารถปรับระยะได้มีตั้งแต่50เมตรจนถึง500เมตรนะครับ แล้วในยุคหลังๆก็ติดศูนย์แบบโบมาศูนย์ยิงเป้ามาขายพลเรือนก็มีนะฮะ สังเกตด้านบนสไลด์นะครับเนี่ยครับจะมีการแกะเป็นรูปปีกสัญลักษณ์ทอนะครับก็บอกให้รู้ว่ามันเป็นปืนสวัสดิการทหารอากาศนะครับสวยงามมากนะฮะสวยจริงๆตัวคอด้ามเนี่ยเขาออกแบบให้มันแคบเล็กลงกว่าตัวส้นด้ามนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้จับกระชับเข้ามือรับกับอุ้งมือพอดีเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนิดหน่อยก็คือตรง beaver tail ตรงนี้ มันค่อนข้างสั้นนะครับช่วงแรกๆที่ออกมาเนี่ย นกมันจิกง่ามมือนะฮะจังหวะที่ยิงแล้วสไลด์มันถอยมาง้างนกเนี่ย ฝรั่งมือใหญ่นะฮะอย่างผมมือเล็กก็อาจจะไม่โดนนะฮะแต่ฝรั่งมือใหญ่เนี่ยเขากำเข้าไปเนี่ยนกมันกัดง่ามมือเขานะครับ ในยุคหลังๆก็เลยมีการปรับปรุงเพิ่มความยาวตรงนี้ออกมานิดหน่อยนะฮะให้มันยื่นออกมานิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้นกมันจิกง่ามมือตอนยิงนะครับให้ดูที่ด้านหลังด้ามนะฮะตัวนี้มันจะมีช่องเอาไว้ให้เสียบพานท้ายเอาไว้ยิงประทับบ่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปืนพาณิชย์ปืนหน้าร้านจะไม่มีรางตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างระหว่างปืนทหารกับปืนพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดประกอบให้ดูด้านในนะครับปืนอายุ60กว่าปี วิธีการถอดประกอบก็ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับซึ่งกระบอกนี้ผมเคลียร์เรียบร้อยก่อนรีวิวนะครับค้างสไลด์ครับจากนั้นปลดแมกกาซีนนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีคัน safe เนี่ยแหละครับผลักคัน safe ขึ้นไปล็อกสไลด์ด้านบนไว้นะฮะ มันอาจจะไม่ตรงเขี้ยวเราต้องดึงไปด้านหลังอีกนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นไปให้มันล็อกไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นคันค้างสไลด์สังเกตว่ามันจะโยกขึ้นโยกลงได้ให้เราผลักขึ้นไปข้างบนนะครับผลักขึ้นไปสุดแล้วก็ดันสลักตัวนี้ที่อยู่ด้านขวามือดันให้มันขึ้นมาในจังหวะที่ดันเราต้องดันในตัวนี้ขึ้นไปด้านบนด้วยนะแล้วก็ผลักขึ้นมามันก็จะยกตัวขึ้นมาได้ก็ถอดออกนะครับ จากนั้นก็ปลดคัน safe ตัวนี้ลงซึ่งตอนนี้มันขบอยู่กับสไลด์นะฮะ ปลด แล้วก็ ค่อยๆปล่อยนะครับเดี๋ยวสไลด์มันจะพุ่งพรวดไปด้านหน้าแล้วก็ถอดออกตามรางแบบนี้นะฮะ สังเกตดูที่เฟรมปืนเนี่ยมันเหมือน 1911 เลยนะ เนี่ย คือส่วนหนึ่งก็เอามาจาก 1911 นั่นแหละมาจากโค้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสปริง recoil เป็น guide rod อันนี้เป็น guide rod แบบสั้นนะครับ สังเกตดูนะครับ วิธีถอด ดึงตัวนี้ออกมา มันจะมีล็อกของมันอยู่ ระวังกระเด็นนะครับ แล้วดึงออกมา เนี่ยฮะ เดิมๆเลยนะครับเนี่ย ฮะสังเกตดูสปริง recoil guide rod เนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนลำกล้องนะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะมีที่เขาขัดกรอนเอาไว้นะครับ เป็นประมาณนี้ ให้ดูเลขที่ลำกล้องเนี่ยครับ0170จะต้องตรงกับที่สไลด์แล้วก็เฟรมนะฮะ ทั้ง3จุดส่วนสำคัญชิ้นส่วนสำคัญต้องตรงกันนะฮะ เนี่ยครับ เดิมทุกชิ้นครับกระบอกนี้บอกได้เลย ให้ดูสภาพด้านในด้านในเนี่ยเขาจะมีตอก proof mark ไว้ใต้ห้องเข็มทางชนวนด้วยนะครับเนี่ยฮะ จะมี proof mark ที่ตอกมาจากโรงงานตัวนี้จะไม่มีตัวล็อกเข็มนะครับถ้าเป็นไอตัว Mark III มันจะมีตัวล็อกเข็มนะฮะ เป็นประมาณนี้ สภาพยังดีมากนะฮะโดยรวมดีมากเลย ครับ วิธีการประกอบก็ใส่ลำกล้องเข้าไปก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่ สปริง recoil guide rod ใส่เข้าไปแล้วก็เสียบมันให้ลงในช่องของมันนะฮะ เข้าล็อกของมันแล้ว แล้วก็ประกอบใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก็เหมือนตอนถอดนะฮะ เอานี่ ล็อกสไลด์ไว้ก่อนเอาคัน safe ล็อกไว้นะฮะ แล้วก็ใส่สลักล็อกเข้าไป กดปุ๊บมันก็จะเด้งลงมาถ้าเข้าล็อกมันก็จะยก ยุบตัวลงมา จากนั้นก็ปลดคัน safe นะฮะ ลองดู เรียบร้อยนะ ประมาณนี้นะครับวิธีถอดประกอบ คราวนี้ผมจะทดสอบยิงปืน Browning Hi-Power สวัสดิการทหารอากาศเมื่อ 60 กว่าปีที่แล้วนะฮะ Ma doo Gun ครับว่าปืนสภาพเก่าๆแบบนี้ แล้วก็อายุมากขนาดนี้จะยิงแม่นสักแค่ไหนนะครับจะลองยิงดูกลุ่มในระยะ 10 เมตรใช้กระสุนซ้อมยี่ห้อที่ผลิตในไทยจำนวน 5 นัดนะครับ เดี๋ยว Ma doo Gun ยิงจบ 5 นัด ปืนค้างสไลด์ปกตินะฮะระบบกลไกการทำงานนี่ยังเรียบร้อยสมบูรณ์อยู่นะฮะไปดูเป้าครับ นี่ก็เป็นกลุ่มกระสุนที่ยิงได้นะครับ4นัดเนี่ยเกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้มีแตกกลุ่มมานัดหนึ่งนะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยกว้างประมาณ2นิ้วเท่านั้นเองนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะยังแม่นอยู่กินสูงนิดหน่อยนะครับ คือปืนรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ปืนยิงแม่นไม่ใช่ปืนเกรดแข่งขันไม่ใช่ปืนยิงเป้ามันผลิตมาสำหรับให้กองทัพใช้เป็นปืนใช้งานต่อสู้นะครับ กลุ่มกระสุนประมาณนี้ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับถือว่าใช้ได้อายุปืนก็ไม่ใช่น้อยๆด้วย60กว่าปีสภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะเก่าเลยล่ะ แต่ยิงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ นี่ก็เป็นคุณแชมป์นะฮะเจ้าของปืน Browning Hi-Power กระบอกนี้เป็นทายาทรุ่นที่3นะฮะเจ้าของปืนก็เดี๋ยวเจ้าของปืนจะทดสอบยิงในระยะ10เมตรเหมือนกันด้วยกระสุนแบบเดียวกันจำนวน5นัดนะครับ
ครับผม โอเค
เชิญเลยครับ สบายๆไม่ต้องเกร็งนะครับ
ครับ
นัดแรกเข้า10ไปแล้วครับ ตอนนี้เป้าก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับมันมืด6 โมงแล้วครับ
โอเคปืนเคลียร์ครับ
โอเค ยิงจบ5นัดนะครับ เดี๋ยวออกไปดูเป้ากัน
ครับ
ไปครับ จริงๆมันเริ่มมืดแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมองเห็นเป้าเห็นศูนย์ได้ไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ก็ถ้าเป็นคนเนี่ยก็โดนนะ
ครับ
ฮะถ้าเป็นคนโดนก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็ยิงให้ดูทั้งที่สภาพแสงน้อยๆเนี่ยแหละ
ครับ
ให้เห็นกันไปเลยนะฮะ
มันมืดแล้ว <laughs> มองไม่ค่อยเห็น ครับ
โอเค
ก็ขอบคุณคุณปอนแล้วก็สมาชิกทุกท่านครับผม
ครับ สำหรับการรีวิวปืน Browning Hi-Power รุ่นสวัสดิการทหารอากาศเมื่อ 60 ปีที่แล้วก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ